สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูเฟิร์นทางช่องหรรษาภาษาไทยอีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะพานักเรียนมาแปลความหมายของสำนวนสองสำนวนค่ะ สำนวนแรกคือสำนวนกระโถนท้องพระโรง สำนวนที่สองคือสำนวนกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม เดี๋ยวเราไปฟังความหมายของสองสำนวนนี้กันเลยนะคะ สำนวนกระโถนท้องพระโรงหมายถึงผู้ที่ใครๆก็ใช้งานได้ และเป็นที่ระบายอารมณ์ของทุกคน ขยายความดังนี้ค่ะ ในสมัยก่อน กระโถนท้องพระโรง เป็นภาชนะที่วางไว้ในห้องโถงใหญ่ในพระราชวังสำหรับให้ใครๆบ้วนน้ำลายหรือน้ำหมาก ใครตกที่นั่งเป็นกระโถนท้องพระโรง ก็เท่ากับต้องคอยรับใช้และคอยรับคำตำหนิติเตียน หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสำนวนนี้กันเลยนะคะ นี่อะไรอะไรก็มาลงที่ฉัน เอะอะก็มาลงที่ฉัน ฉันไม่ใช่กระโถนท้องพระโรงนะ ต่อมาสำนวนที่สองค่ะ กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม หมายถึงเกิดเหตุอาเพศในบ้านเมือง คนชั่วจะรุ่งเรือง คนดีจะตกอับ ขยายความดังนี้ค่ะ สำนวนนี้มาจากคำพยากรณ์ครั้งกรุงเก่า กระเบื้องเป็นของหนัก ซึ่งควรจะจมน้ำ แต่กลับตรงกันข้ามค่ะ มันกลับลอยขึ้นมา เปรียบเหมือนคนชั่วที่ได้เป็นใหญ่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน น้ำเต้าเป็นพืชผลจำพวกฟักแฟง เมื่อแก่และแห้งแล้วจะเบาและลอยน้ำได้ แต่ในที่นี้กลับจมลงน้ำไป เปรียบเสมือนคนดีที่ถูกกีดกัน ไม่มีโอกาสเป็นใหญ่ การที่กระเบื้องลอยแต่น้ำเต้าจม ถือว่าเป็นลางร้ายค่ะ เราไปดูตัวอย่างสำนวนกันเลยนะคะ บ้านเมืองทุกวันนี้ กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม เพราะคนชั่วรุ่งเรืองมากกว่าคนดีนั่นเอง จบไปแล้วค่ะสำหรับสำนวน กระโถนท้องพระโรง และกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม คลิปหน้าจะพานักเรียนไปรู้จักกับความหมายของสำนวนใดต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ